สวัสดีครับ มาดูกันนะว่าเขาจะกินข้าวได้เก่งไหมจะกินข้าวได้เยอะไหมหนาวเหรอลูกเปิดพัดลมให้หนาวเหรอ เออเอาเลยเอาถาดใหญ่ไปเลย เอาถาดใหญ่ไปเลยวันนี้ ถาดใหญ่มากเลยนะเนี่ยนะครับนะดูที่ว่าจะกินได้เยอะขนาดไหน บุญเลือกกินเทคตับ เลือกกินแต่แนวดอกแนวกินกินได้ดอกก็กินเนี่ยก่อนเหรอเอิ้นกินแต่ตอน เออ <laughs> หิวมากหิวมากนะเมื่อกลางวันนี่ก็ ข้าวคลุก หนังไก่ให้ นะตอนนี้ก็หิวมากแล้ว แบบสุดๆเลย อืม อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อร่อยครับผม อร่อยมากไหม อร่อยมากครับ กินเยอะๆนะลูกนะจะได้หายป่วยเร็วๆนะ อืม โอ้ย รถติดลมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะมืออื่นก็จะได้รถไถมาลากขึ้นอีกแล้ว ดูเด้เนี่ย ต้องรีบกุลีกุจอมาหากับข้าวให้แสบๆนะ เหนื่อยเหลือเกิน เอ้ยนะอย่าบ่นว่าเหนื่อยมันจะเหนื่อยใช่ไหม เออ อย่าบ่นว่าเหนื่อยเดี๋ยวมันจะเหนื่อย เราต้องบ่นว่าไม่เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อย เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อย สู้กันไปเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อย กินเลยลูกกินข้าวด้วยกินข้าวด้วย เอออย่ากินตะกับมันสิเป็นในมันสิเป็นสร้าง เอ้ยกินข้าวน้ำกินข้าวน้ำเออ เขากินข้าวได้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ นะ แตกต่างจากวันแรกเนาะ วันแรกเขาก็ไปหาอะไรนะเขาก็ไปหาเศษเศษกระดูก ดมดมเศษกระดูกมาไว้กิน เออ เศษกระดูกแห้งๆไงพี่น้อง ก็คงจะไปแทะเอาไปเล็มมันแหละเพราะว่ามันหากินไม่เป็นไงมันจะไปจับนงจับหนูก็จับไม่เป็นไง หมาโดนเอามาปล่อย ไม่ใช่หมานี่นะมันไม่ใช่หมาไอ้ มันไม่ใช่หมาไอ้ อะไรหมาจรหรือว่ามันไม่ใช่หมาแบบ หมาอะไรว่าเขาเรียกอะหมาไอ้ ชาวบ้านทั่วไปนะครับเป็นหมาเอามาปล่อย ผมดูก็รู้ว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า หมาชาวบ้านทั่วไปนะมันจะไม่มันจะไม่ มันจะไม่ออกมาอย่างนี้หรอกมันจะไม่มาให้เขากัดมันอย่างนี้หรอก พวกหมาพวกนี้ อือ ยังคืออึกออกเลย อ่า คือเลี้ยงไม่ไหวแล้วผมเห็นแล้วเห็นเยอะแล้ว ล่าสุดก็มีข่าวเอาหมาพันธุ์บางแก้วมาปล่อย ขับรถปิกอัพมาแล้วก็มาปล่อย เออแล้วก็จะเลี้ยงทำไมวะ บางคนก็เอาไปเลี้ยงแล้วย้ายบ้านก็ไม่เอาไปด้วยอย่างเงี้ย ผมเกลียดมากเลยนะ ถ้ามันเป็นหมาที่มันเป็นหมาที่เป็นหมาจรโดยทั่วไปมันจะเอาตัวรอดมันจะเอาตัวมันรอดได้หมาพวกนี้นะ ตัวโตขนาดนี้แล้วมันเอาตัวเองรอดได้แล้ว นะ มันจะอยู่ตามป่าตามดงตามเขาหาจับหนูหาจับโน่นจับนี่กินไป อืม ทุกวันนี้หมาโดนเอามาปล่อยเยอะ เลี้ยงไปแล้วเลี้ยงไม่รอดก็เอามาปล่อย ก็สู้ไปนะลูกนะ กำลังมีเนื้อขึ้นมาพี่น้องกำลังมีเนื้อขึ้นมา มาอยู่กี่วันแล้ววะเนี่ยวะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอฟ ซี วันนี้วันที่เท่าไหร่ที่มาอยู่ด้วยกับผมเนี่ย ผมไป วันพุธใช่ไหมพุธหรืออังคารอังคารหรือพุธ หรือวันจันทร์วะ นะ จำไม่ได้แล้ว ปวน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  หากลับด้วยเนี่ยพี่น้องหากลับด้วยเนี่ย มามาเดี๋ยวพ่อจะดูให้ หากลับหากลับพี่น้องกินแต่กลับเขาบ่กินกินแต่กลับ เออ เริ่มออกลวดออกไล่แล้วพี่น้อง หากินไปรวดลูกกินยังไงกินไปรวด ดุดหากลับดุดหากลับ เออ ผมเอามาวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วเนี่ยวันที่เท่าไหร่วันที่ วันที่เท่าไหร่นะผมเอามา อะไรครับคุณโลกไม่เฮา มาเลยขึ้นบ้านเลย อิ่มยัง อิ่มยังลูก อันนี้พ่อใครพ่อนี้ให้ พ่อโคเลโคเลให้เอาโคเลโคเลให้แล้วมันมีขึ้นมาแล้วนะเอากิน โอ้ไม่กินแล้วไม่อยากจะกินแล้วจะซ่อนไว้เหรอ อืม โคเลโคเลให้แล้วอ่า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 ไม่กินใช่ไหม ไม่กินพ่อจะได้เอาเก็บไว้รอบดึกจะได้ลุกขึ้นมากิน รอบดึกเขาชอบลุกขึ้นมากินไงรอบดึก อ่ะมามาเอามาพอละเอออิ่มแล้วอิ่มแล้วก็อิ่ม อ่ะกินน้ำกินโอ้โอ้โอ้เกือบหกอ่ะกินน้ำลูกเออกินน้ำครับคุณลูก เอา สรุปสุดท้ายจะเอายังไงจะกินไหมน้ำ อ่ะกินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อนครับ วันนี้ก็ไปซื้อแบรนด์มาสี่ร้อยกว่าบาท อืม สุดท้ายรถติดลมจ้อยเออแต่เลียตรวจนะสู เลียตรวจพ่อวะนี่แหละว่าได้เลียตรวจลูกมันดอก นะ เอากินอีกไหมเนี่ยเอากินน้ำไหมเนี่ยกินน้ำไหมครับเนี่ยกินน้ำไหม ไม่กินแล้วเหรอ เลิกกินแล้วเหรอ อาบน้ำไหมเราพรุ่งนี้อาบน้ำไหมลูกอาบน้ำสักหน่อยไหม อาบน้ำสักหน่อยไหมครับพรุ่งนี้ ฮะอาบน้ำสักหน่อยไหมครับโอ้เน่เอี่ยมโอกโอกเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมานิดนึงแล้วครับพี่น้องเนี่ยเริ่มมีเนื้อขึ้นมาจังหน่อยนึงแล้ว เริ่มเนื้อเนื้อกำลังเริ่มขึ้นมาผมได้นี่แล้วผมได้มีดโกนมาแล้วเดี๋ยวผมสิมาคอยคอยโกนโกนขนมันออก มันจะได้นี่ง่ายๆค่อยๆมาโกนขนออกไง อ่าได้ได้มีดโกนมาแล้ว ก็ เออ มาโกนออกมันจะได้ทำความสะอาดง่ายๆไงขนแถวๆนี้โกนแถวๆนี้ออก ได้มีดโกนแบบใหม่มาแล้วแบบนั้นนะใช้สำหรับโกนหนวดไม่โอเคเลย แต่ ครับว่าไง ว่าไงครับ อยู่ตรงนั้นแหละ ขี้ดื้อนัก อะไรคือจะเอาอะไร คือจะเอาอะไร อยากจะเข้าบ้านเหรอ อยากจะเข้าบ้านเหรอ โอเคนะครับกินอิ่มแล้วก็นอนน้ำไม่กินโอเคนะครับนะ เออ ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับอาฟูฝากให้กำลังใจอาฟูด้วยสู้ไปด้วยกันสวัสดีครับเลิฟเลิฟจุ๊บจุ๊บ